ว้าวท่านผู้ชมนี่คือเม็ดอะไรรู้หรือเปล่า นี่ฮะ เห็นไหมฮะกิ่งของเขานี่คือจันผาฮะนะ นี่เม็ดเขาแก่แล้วเดี๋ยวน้าเล็กก็จะเก็บไปเพาะกันนะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเก็บ จันผากันนะเมล็ดจันผาเอาไปเพาะ เดี๋ยวต้องเอาไปตากไว้แล้วก็ เอามาเพาะให้มันเกิดต้นเล็กๆแล้วค่อยแยกกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเนี่ยวันนี้น้าเล็กเดินมาเนี่ยเจอต้นจันผาเนี่ยลูกมันแก่แล้ว นะนี่ฮะเนี่ยลูกอย่างนี้เลยแก่แล้ว เราจะเก็บไปเพาะนะนี่นี่ เพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็จะร่วงนะร่วงแถวนี้แหละ นี่เราเก็บไป ตากเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยลูกแก่แล้วสีน้ำตาลละนะ โอ้โห เอาไปเพาะนะเดี๋ยวครับลองว่า เกิดก็ขายได้อีก เนี่ย นี่ เดี๋ยวจะเอาไปสัก กำสองกำนะสักร้อยเม็ด เดี๋ยวไปดูว่ามันจะงอกหรือเปล่า ของพวกนี้เราเห็นคุณค่าไงฮะนะเราจะไม่ปล่อยให้มัน หายไปเฉยๆนะ เนี่ยเอา เก็บไปเพาะเก็บไปเพาะนี่ ต้นจันผาเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่ ถ้าอยู่ตามป่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไม้คุ้มครองนะ ไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้ แต่ถ้าอยู่ตามบ้านตามสวนเราเนี่ยสามารถที่จะเพาะได้นะ การเพาะพวกนี้ก็ มีหลากหลายวิธีนะ การ ขุดเอาต้นไปปลูกก็ได้ หรือ การเพาะเมล็ดก็ได้การชำกิ่งก็ได้นะ แต่การชำกิ่งอ่ะมันจะ ถือว่าโตเร็วนะ การเพาะเมล็ดเนี่ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ กว่าต้นจะโตก็ สี่ห้า ปีอ่ะนะพวกนี้ ก็ได้เยอะอยู่นะ นี่ฮะท่านผู้ชมเนี่ย แค่นี้ก็เป็นร้อยแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา ไปตากไว้ก่อนนะแล้วก็ค่อยเอาไปเพาะกันนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ